สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกแล้วนะนายเดบเองนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการเล่น One Piece Bounty Rush ยังไงให้เล่นได้หลายๆ ID นะครับนะนั่นก็หมายความว่าผมเนี่ยจะมาแชร์วิธีการมีหลายๆ ID นะครับนะก็คือมีหลาย ID ยังไงนะครับนะแล้วก็ผลัดเปลี่ยนเล่นหลายๆ ID ยังไงนะเห็นท่านผู้ชมขอมาหรือว่าถามมากันว่าการเล่นหลาย ID เนี่ยเล่นยังไงครับนั่นก็คือผมนั้นได้ทำวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดสำหรับการเล่น หรือว่าแบบสลับรหัสเล่นกันอะไรอย่างนี้นะครับนะโอเควันนี้ก็จะมาสอนตอนนี้ก็ยังอยู่ในรหัสจาบาที่ผมสุ่มไปคลิปที่แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เล่นไปยังก็ไม่ได้ไปไกลที่ไหน ตอนแรกว่าจะแบบเอาจาบามารีวิวนะแต่ผมยังปั้น boost มันไม่ถึงไหนเลยนะยังเอาเป็น boost 2ไม่ได้ แล้วก็ยังปั้นแบบว่า sup อะไรพวกนี้คือมันยังไม่เต็มยังปลดล็อกไม่ครบนะครับนะก็เลยยังไม่ค่อยอยากเอามาเล่นนะครับนะแต่วันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีการสลับเปลี่ยนการเล่น ID นะครับนะว่าการสลับเปลี่ยน ID หรือว่าการสลับ ID เล่นเนี่ยมันสลับกันยังไงนะครับนะในทุกวันนี้เนี่ยเวลาแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะสลับหรือว่าเปลี่ยน ID เล่นแต่ละทีเราก็ต้องแบบเอารหัสมา trans โอนข้อมูลย้ายไปย้ายมาเล่นไปนู่นไปนี่ไปนั่นใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้คือเขาเอาออกไปแล้วนะครับนะเนี่ยก็จะมีขอความร่วมมือกันตั้งค่าการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับนะก็จะมีเชื่อมต่อ Account Google แล้วก็จะมีเชื่อมต่อกับApple นะครับนะแล้วก็เชื่อมต่อกับ Bandai Namco ID นะครับนะไอ้ Bandai เนี่ยผมไม่เคยใช้นะครับนะแต่ผมจะใช้จริงๆเลยคือ ผมจะใช้ Apple ID กับเชื่อมต่อ Google นะครับนะแต่ Bandai เนี่ยผมไม่เคยใช้ผมเลยจะมาแนะนำวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี Google กับ Apple ID นะครับนะ Google เนี่ย ผมมีเดี๋ยวผมออกไปหน้าไออันนี้ก่อนนะหน้า title นะครับนะ เวลาเราเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมพอมาถึงหน้านี้นะครับนะเวลาเราจะสลับเปลี่ยน ID เนี่ยผมก็ให้กดโอนย้ายข้อมูลตรงนี้นะครับนะแล้วเราก็ก่อนที่เดี๋ยวผมต้องไปอันนี้ก่อนเนาะผมต้องไปการผูก ID เข้ากับ Gmail ก่อนใช่ไหมซึ่ง Gmail เนี่ยเราก็ต้องสร้างมาเองนะครับนะไม่ใช่ว่าเราไปเข้าไปผูกกับในเกมแล้วเอา Gmail ใครมาใส่ไม่รู้ เราต้องสร้างอีเมลหรือว่าเราหาอีเมลที่เรามีอยู่แล้วนะครับนะมาเชื่อมกับID One Piece ID One Piece มันก็จะผูกติดกับอีเมลใช่ไหมเวลาเราย้ายเครื่องอะไรเงี้ยเราแค่ย้ายอีเมลเข้าไปในเครื่องใหม่สมมติเรามีเครื่องใหม่ เราแค่เอาอีเมลของเครื่องจากเครื่องเก่าเราย้ายไปเครื่องใหม่เป็นอีเมลเดิมนะต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าเราผูก ID ไหนของ One Piece เนี่ยไว้กับอีเมลไหน เวลาเราย้ายอีเมลจากเครื่องเก่าของเราเนี่ยไปเครื่องใหม่ เราก็ย้ายแค่ไอ Gmail ที่เราผูก One Piece นั่นแหละย้ายไปเสร็จปุ๊บเราก็เอา Gmail เนี่ยไปล็อกอิน One Piece ในเครื่องใหม่นะครับนะแต่เวลาล็อกอินไปเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องเพชรด้วยนะถ้ามันสมมุติว่าเราย้ายจาก iOS หรือว่าไอพวก iPhone ไปเป็น Samsung vivo อะไรพวกเนี้ยคือหรือว่าไปเป็น Android เนี่ยมันอาจจะทำให้เพชรหายนะครับนะก็ประมาณนั้นเลยนะครับนะโอเคส่วนวิธีการเชื่อมต้องกดไปที่เชื่อมข้อมูลครับแล้วเราก็กดถัดไปตรงนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายนะครับนะว่าจะเราเชื่อมไอเขายังไงอันนี้คือถ้าสมมุติว่าถ้ามันอยู่ระหว่างการเชื่อมต่ออย่างนี้คือเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะการเชื่อมก็คือเราต้องกดไปที่ Google นะครับนะแล้วตรงนี้ก็จะ Multilus ก็จะเด้งไปที่ Google โอเคแล้วเราก็กดตกลงเสร็จปุ๊บเราก็เลือกมาเลยครับว่าเราจะเชื่อมกับอันไหนนะครับนะอันนี้คือผมเชื่อมกับ อันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดผมเชื่อมกับไอเอเลนดอร์อันนี้นะครับนะของผมก็แต่ผมเชื่อมไปแล้วผมขอกดยกเลิกออกพอเราเชื่อมเสร็จกดตกลงนู่นนี่นั่นเขาจะให้เราใส่รหัส Google ที่เราตั้งไว้ใน Google นะครับนะซึ่งพวกการสมัครรหัส Google อะไรพวกนี้เนี่ยใน YouTube มีเยอะแยะแล้วสามารถท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะครับนะผมขอจะไม่อธิบายเรื่อง Google นะเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับนะก็แค่เข้าไปใน Google Gmail แล้วเราก็สมัครนู่นนี่นั่นนะครับนะประมาณนั้นเลย ซึ่งการเชื่อม Gmail อะไรพวกนี้ก็จะถามรหัส Gmail นี่นั่นท่านผู้ชมก็จำให้ได้นะครับนะแล้วก็ใส่ไปพอใส่ไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเชื่อมเสร็จนะครับนะพอมันเชื่อมเสร็จมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยครับอยู่ระหว่างการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับนะพอมันขึ้นแถบเหลืองๆเนี้ยคือโอเคแล้ว ID นี้ถูกเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่ต้องกลัวหายแน่นอนนะครับนะเวลาเราจะเปลี่ยนแล้วก็สมมุติว่าเรากดเข้าเกมมาใช่ไหม เราก็จะอยู่หน้านี้พอเสร็จปุ๊บเราก็กด3ขีดด้านบนครับย้ายกลับไปที่หน้า title ครับโอเคย้ายกลับไปหน้า title อารมณ์เดียวกับการที่เราเข้าเกมมาใหม่เข้าเกมมาใหม่เสร็จปุ๊บมันก็อยู่หน้านี้ สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยน ID ไปเล่นอีก ID หนึ่งสมมติเรามี ID หลัก ID รองเราจะเปลี่ยนไปเล่น ID หลักตอนนี้เราสมมติเราอยู่ ID รองเนาะเรากดโอนย้ายข้อมูลครับแล้วก็โอเคเสร็จปุ๊บโอนย้าย Account ด้วย Google นะครับนะเราก็กดไปเลย แล้วเราก็เลือก Account ที่เราผูกไว้นะครับนะว่าเราผูกอันไหนไว้ยังไงนะครับนะซึ่งสมมุติตอนนี้ผมจะย้ายไปที่รหัสเทนไซนะครับนะเทนไซผมผูกไว้กับอันนี้ ผมก็กดเข้าไปครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดดำเนินการต่อ เสร็จปุ๊บมันก็จะโอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่า ยืนยันการเชื่อมต่อกับ Google เราก็ที่ได้ผูกไว้ก็คือรหัส DX Tensai นะครับนะผมก็กดโอเค เสร็จปุ๊บโอนย้ายข้อมูลเรียบร้อยนะเห็นไหมเท่านี้เราก็จะเปลี่ยนรหัสกลับมาเป็นวิธีที่ง่ายดายและรวดเร็วมากนะครับนะเวลาการย้ายรหัสจากอีกเครื่องไปอีกเครื่องก็แค่ย้ายอีเมลไปย้าย Gmail ไปอีกเครื่อง แล้วเราก็ค่อยไปลิงก์ข้อมูลในเครื่องนั้นเอาจาก One Piece ก็คือเราก็ลิงก์ผ่าน Google หรือว่าเข้ารหัสผ่าน Google นั่นเองนะครับนะก็คือเหมือนกับว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอีกทีก็คือเหมือนเราเอารหัส One Piece เราไปผูกติดกับ Google เวลา Google เราไปเครื่องไหนเครื่องไหนเครื่องไหน แล้วเราจะไปเล่น One Piece ในเครื่องไหนก็แล้วแต่ เราสามารถกดล็อกอินผ่าน Google ได้เลย เราก็กดรับของ อันนี้เราก็เข้าได้ตามปกติเห็นไหมคือมันก็จะเข้ามาในรหัส DX 10 ใส่ตามปกติเลยนั่นเองนะครับนะโอเค ผมมีอีกรหัสหนึ่งเดี๋ยวผมจะย้ายให้ดูอีกรอบนะครับนะ อันนี้เป็นกรณีสำหรับ ของ iOS เท่านั้นนะครับนะก็คือการกลับไปที่หน้า title นะครับนะเดี๋ยวผมขอพูดถึงการผูกของ iOS ก่อนนะครับนะ iOS เนี่ยมันจะมีอีกระบบหนึ่งก็คือ Apple ID นะครับนะ เรากดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Sync with Apple นะครับนะไอ้ Sync with Apple เนี่ยมันจะผูกกับ Apple ID ของเรานะครับนะซึ่ง Apple ID เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ มีความซับซ้อนขึ้นมาจาก Gmail หรือว่า Google นิดนึงนะครับนะแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินที่เราจะทำความเข้าใจได้นะครับนะใครมี Apple ID อะไรที่มันว่างๆที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อ ID One Piece เนี่ยก็สามารถกดเชื่อม พอมันกดเชื่อมเสร็จมันก็จะขึ้นกรอบเหลืองๆเหมือน Google นี่แหละนะครับนะเวลาเรากดย้ายไปย้ายมากดเข้าไปเข้ามาอะไรเงี้ยมันเวลาเรากดไปล็อกอินผ่าน Apple ID เนี่ยมันก็จะเข้ารหัสที่เราเชื่อมไว้นั่นเองนะครับนะโอเคผมกดไปที่หน้า title นะ กดพอกดกลับมาหน้า title เสร็จปุ๊บมันก็จะสามารถเปลี่ยนรหัสได้เดี๋ยวผมกดโอนย้ายข้อมูลเสร็จปุ๊บผมกดโอเคโอเคเสร็จปุ๊บจำได้ใช่ไหมว่า เราเคยผูก ID ไว้กับ Apple ID เราก็กด Sync with Apple นะครับนะ อันนี้เป็นแค่ของ iPhone เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็กดดำเนินการต่อ โอเค ตรงนี้เสร็จกระบวนการเรียบร้อย มันจะมีการ สแกนหน้า หรือว่าการขอรหัส Apple ID กันเล็กน้อย อันนั้นผมขอตัดออกแล้วกันนะครับนะ เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะครับนะ แต่ อันเนี้ยคือพอเรากดเชื่อมไว้ใช่ไหมเราเคยเชื่อม ID ไว้ใน Apple ID แล้ว พอเรากดเข้ามาอีกรอบ มันก็จะเข้ามาที่รหัสที่เราได้เชื่อมไว้ เราก็กดแค่โอเคแค่นั้น เสร็จเลยนะครับนะ การย้าย ID เล่นไปเล่นมาในเครื่องเดียวนะครับนะ ย้ำนะว่าเราสามารถย้ายเล่นหลาย ๆ ID แบบคือคุณจะมีกี่ ID ก็แล้วแต่ตามที่ Gmail ของคุณสมัครไว้นะครับนะ ก็คือ Apple ID เนี่ย เรามีiPhone เครื่องหนึ่งเรามี Apple ID ได้แค่อันเดียวนะครับนะ เราก็อาจจะผูกไว้กับรหัสหลักอะไรอย่างนี้นะครับนะ แต่ Gmail เนี่ยเราสามารถมีได้หลาย Gmail มากๆเลยนะครับนะ เราก็เวลาเราจะเล่นแต่ละทีเนี่ย เราก็สามารถผูกกับ Gmail อันไหนก็แล้วแต่แต่ขอเวลาผูกไว้เนี่ยเอาให้จำได้ด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าผูกไปแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าลืมรหัสอะไรไปผูกอะไรไว้ที่ไหนก็อันนั้นก็คงจะ เยอะเกินไปนะครับนะโอเคครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับนะสำหรับการสลับเปลี่ยน ID เล่นไปเล่นมานะครับว่าเวลาเรามีหลาย ๆ ID เนี่ยเราจะสลับ ID เล่นกันยังไงนะครับนะหรือว่าเราจะสามารถสลับ ID หรือว่าเปลี่ยน ID ภายในเครื่องเนี่ยเปลี่ยนยังไงนะครับนะให้มันง่ายและไวที่สุดนะครับนะซึ่งผมนั้นได้ทำวิธีนี้ใครที่ทำวิธีอื่นก็สามารถคอมเมนต์แชร์ วิธีของท่านผู้ชมได้นะครับนะแต่ผมเนี่ยทำวิธีเชื่อมกับ Gmail แล้วเวลาเราจะเล่นแต่ละทีเราก็กด Gmail ที่เราได้เชื่อมไว้นะครับนะเราก็กดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันไม่ได้ยากอะไรนะครับนะแค่ขอแค่ให้จำได้ว่า Gmail เนี่ยเราเชื่อมไว้กับ ID อันไหนนะครับนะพอเวลาเรากดเชื่อมต่อเข้าไปอีกรอบหรือว่าล็อกอินเข้าไปอีกรอบเนี่ยมันก็จะได้ล็อกอินเข้าถูกนั่นเองนะครับนะแต่เหนือสิ่งสำคัญเลยคือก่อนที่เราจะกดออกนะครับนะเราต้องเช็คให้ดีว่าเราเชื่อมต่อข้อมูลตรงนี้เป็นสีเหลืองแล้วถ้ามันยังไม่ได้เป็นสีเหลืองท่านผู้ชมห้ามกดกลับไปหน้า title เด็ดขาดเลยสมมติว่าถ้ามันไม่มีสีเหลืองห้ามกดกลับไปที่หน้า title อันนี้แล้วก็กดไปลบเกมอะไรเงี้ยคือเอ้ยมันกดได้กลับไปหน้า title มันกดได้ <laughs> ผมพูดผิดขออภัยนะครับนะกดไปหน้า title กดได้นะครับแต่ห้ามลบเกมหรือว่าห้ามล้างข้อมูลในเกมนะครับนะไม่งั้น ID นี่หายเกลี้ยงนะครับนะเราก็ต้องกดเชื่อมต่อข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับนะเราก็หาเชื่อม Gmail อะไรก็ได้ให้มันขึ้นเป็นสีเหลืองให้ได้แล้วก็ต้องจำให้ด้วยว่ารหัสเนี้ยเราเชื่อมกับ Gmail อันไหนนั่นเองนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจไปกันด้วยนะครับนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ